สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมรถ MG5 นะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีเดิมๆจากศูนย์นะคะ ไม่เคยทำสีมาแน่นอน อาจจะมีรอยขีดข่วนตามอายุการใช้งานนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลย นี่ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็มีพื้นที่กว้างมากเลยนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสลับกับสีแดงสวยๆแบบนี้เลย มีปุ่ม Engine Start แล้วก็รีโมทให้ด้วย 1 ดอกนะคะ ลูกค้ารถคันนี้วิ่งอยู่ที่ 6,000 กว่ากิโลเท่านั้น เปิดซันรูฟได้ด้วย นี่เป็นไงล่ะ คุ้มค่ามากเลยจริงๆนะคะ เราไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เบาะก็จะเป็นสีเดียวกันกับด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีช่องแอร์ด้านหลังมาให้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับเบาะไฟฟ้านะคะ ส่วนห้องเก็บของด้านหลังนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ ในส่วนของด้านล่างก็จะมีชุดเติมลมมาให้นะคะ แบบนี้เลย มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องก็ยังไม่เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้มาก่อนนะคะ หน้าเดิมคันเดิมน็อตทุกตัวยังอยู่ครบนะคะ ส่วนของของเหลวต่างๆรวมไปถึงแบตเตอรี่ทางร้านเราก็จะเช็คให้ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะคะ